ก็กราบสวัสดีครับ ทุกท่านที่กำลังติดตามคนพิการขาใต้ฟ้าสีครามอยู่ในขณะนี้เนาะ วันนี้จะพามารู้จักต้นจั่น อันนี้โดนฟันทิ้งไปครับ ผมจ้างเขามาตัด เขาไม่รู้ว่าผมหวงเนาะเขาฟันทิ้ง เขาไม่รู้ว่าต้นไรแหละ คนรุ่นใหม่เนาะ ทีนี้ก็เลยแตกยอดขึ้นมาใหม่ก็เลยปล่อยเอาไว้ ตั้งใจว่าให้มันโต นี่ครับ ถ้าต้นใบที่มันแก่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่อันเนี้ยเด็ดจิ้มน้ำพริกได้เลยครับเนี่ย สำหรับคนชาวป่าจะรู้ว่ามันกินได้ ผมก็ตั้งใจจะอนุรักษ์ไว้ ทางโน้นก็จะเป็นป่าน้อยนาบ้าง แล้วผมก็จะปลูกเอบิวครับ มีเอบิวเป็นแถวตามแนวท่อ PE ลงไปนู้น ผมยังไม่ได้ถอนหญ้าให้มันเลยท่วมหมดแล้วครับ สำหรับส่วนตัวผมแล้วเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ผลผลิตก็ไม่เป็นไรเราอาศัยปลูกต้นไม้ที่ว่ามันได้ผลเร็ว ถึงไม่ได้ผลผลิตก็ คิดว่าเราปลูกป่าทดแทนก็แล้วกัน คิดเอาไว้อย่างนั้น ปลูกป่าทดแทนผืนป่าที่ถูกทำลายไปเนาะเมื่อก่อนแถวนี้จะเป็นป่าดงดิบเป็นทุ่งหมาจิ้งจอกเลยครับ ตรงที่ผมนั่งเนี่ยหมาจิ้งจอกจะเยอะมาก ทีนี้ก็พอป่าถูกทำลายไปก็เป็นไร่เป็นสวนไปหมด ก็เริ่มเตียนลงป่ามันก็ไม่มีจะซับน้ำดูอย่างริมคลองนะครับ ต้นไม้แทบไม่เหลือเลยครับ ริมคลองตรงนี้ พอผมเจ็บนอนอยู่โรงพยาบาลกลับ พอออกโรงพยาบาลมาต้นไม้ถูกขโมยตัดเกลี้ยงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สะเดางิ้วป่าต้นมะกักมะกอกขโมยลักตัดหมดโอ้โหทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราปลูกไม้ยืนต้น มาได้ผลก็ช่างมัน ถือซะว่าเราปลูกป่าทดแทน อันนี้ที่เห็นนี่ก็ต้นเอบิวครับ เป็นแถวลงไปหากอกล้วยนู้นแหละ แต่ป่ามันรกวันนี้ถอนได้แค่นี้ก็คงจะพอผมจะเดินท่อก่อน จะเดินท่อจะปลูกมะเขือยาว ปลูกมะเขือยาวปลูกตะไคร้จะเดินท่อมันจะเดินไหวหรือเปล่าไม่รู้ครับ ขาก็เป๋ไม้เท้าข้างหนึ่งข้างหนึ่งดึงท่อท่อพันกันผมจะทำยังไงก็ยังไม่รู้เนาะครับผม ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ